วัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆ ท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลข แบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้จะเอาแนวทางสองตัวบนมาฝากเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สองตัวบนตรงๆ งวดนี้มันสิเดินต่อบ่ หลังจากที่เข้ามาหลายงวดแล้ว เฮ็ดย้อนหลังให้เบิ่งสองงวดค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดบ่มักบ่ชอบเลื่อนผ่านเด้อจ้า ผู้ใดมักผู้ใดชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ วิธีเฮ็ดวิธีคิดกะมีให้เบิ่งนำค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อนๆ ก็แคปหน้าจอไว้ เพื่อมันเข้างวดนี้งวดหน้าก็เอาไปคำนวณแล้วก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่ได้เลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เอาหลักหมื่น หลักแสน หลักหมื่น หลักพันบวกกัน ลบด้วยหนึ่งก็สิได้ตัวเด่นเข้ามาสอง ได้เจ็ดมาแล้วก็เพิ่มแต้ม หลักหน่วยก็เอาหลักหมื่นกับหลักพันบวกกัน แล้วก็บวกสามคงที่ ก็สิได้ตัวเด่นเข้ามา แล้วก็บวกเพิ่มขึ้นไปอีกอย่างละแต้มเนาะค่ะพี่น้องค่ะ จับสองตัว งวดที่แล้ว งวดก่อนหน้านั้นเข้า 77 งวดที่ผ่านมาเข้า 94 ตรงๆ อันนี้เป็นงวดใหม่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เมื่อกี้นี้รถซื้อของเก่าแล่นไกลค่ะพี่น้องค่ะ ก็เลยสต็อปคลิปนิดนึงเนาะค่ะพี่น้องค่ะ งวดเมื่อกี้ที่ผ่านมาเข้า 94 เด้อค่ะ เลขหกหางหกโต เอามาตามงวดใหม่เลยค่ะ งวดประจำวันที่ 16 เดือน 3 ปี 68 ของเฮาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ได้ 62 63 64 72 73 แล้วก็ 74 เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็บ่ฮู้ว่ามันสิเดินต่อบ่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เป็นความเชื่อเท่านั้นเนาะค่ะ เป็นเพียงแนวทางเลขคำนวณค่ะ เลขทุกเลขหวยทุกหวย สูตรทุกสูตร มีเข้ามีหลุด มีบ่เข้านำเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ฝากไว้พิจารณาเบิ่งนำเด้อค่ะเด้อ งวดนี้ 62 63 64 72 73 74 เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ พามาเบิ่งบักแตงน้อยค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นแตงไทยนะคะ บ่ฮู้ว่ามันสิจับหน่วยบ่ หน่วยเอาเปาะเอแปะ หน่วยใหญ่ก็มีค่ะ หน่วยนั้นก็ รู้สึกว่ามันเป็นขอดๆ อปอ ต้องเก็บไปกินกับป่นค่ะ หน่วยมันบ่ตึง ถั่วฝักยาวเฮาก็เพียเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ เพียหลายๆ เมื่อกี้เอาไอ้กาแฟผสมน้ำส้มสายชู ผสมน้ำยาล้างจานมาฉีดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ บักแตงกวาเนี่ยก็เคี่ยบ่งาม เก็บได้หน่วยหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ เคี่ยบ่ค่อยสวย ก่อนจบคลิปค่ะพี่น้องค่ะ คลิปหนึ่งก็เฮ็ดบ่ยาวค่ะ เฮ็ด 3 นาที 4 นาทีก็พอ ย้านเพื่อนๆ FC เบื่อเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ฝากเบิ่งคลิปให้แหน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ บ่กดไลค์บ่กดแชร์ก็เบิ่งคลิปให้แหน่ เบิ่งโฆษณาให้นำแหน่ พอได้เหรียญนำเขาแหน่ แต่ละคลิปนี่บ่มีผู้ใดเห็นเลย เพราะว่ามัน AI ก็บ่ค่อยดันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ลางงวดแล้วยายวันก็เฮ็ดสูตรลงกับแม่นแม่น เข้าดี เข้าดูอยู่เด้อค่ะเด้อ ขอให้เพื่อนๆ FC พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 เด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ